เราได้เข้าไปเริ่มวันแรก ซึ่งท่านก็ไม่ได้ที่วัดก็ไม่ได้มีสถานที่รองรับสำหรับผู้ปฏิบัตินะคะ เพราะว่าอาคารที่พักอ่ะก็ยังเป็นแบบคืออาคารเก่าเนาะ เราก็ต้องขึ้นไปทำความสะอาดหาที่หลับที่นอนอะไรของเราเอง คือมันไม่ได้สะดวกสบายอะค่ะ คือหมายความว่าสถานที่มันไม่ได้สัปปายะขนาดที่แบบสะดวกสบายนะ แต่ว่าเรื่องอาหารนะคะ มีแม่ครัวเตรียมอาหารทำอาหารให้ ก็ถือว่าเป็นแบบ คือถือถือว่าดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องสถานที่ก็เราก็ถ้าคนไป ถ้าคนอย่างพัดไปอ่ะ พัดไม่เคยไปปฏิบัติเลย พอพัดไปเจอสถานที่อย่างนั้นนะ คือถ้าพัด ถ้าพัดไม่วางใจไว้ก่อนนะ ว่านี่คือการไปปฏิบัติธรรมอ่ะ ก็ยังอยู่ไม่ได้ เพราะสมัยนั้นน่ะ ยัง ยังมีตัวมีตนเยอะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ คือเรายังแบบ เรายังแบบ โอ้โห ยังอยู่ในสังคม ยังมีหน้าที่การงาน คือทุกอย่างเรายังแบบ ตัวตนเรายังเยอะอะ ทุกอย่างมันต้องดีเราถึงไปอะไรเงี้ย แต่พอเราไปเจอที่สถานที่ที่วัดที่จะให้เราปฏิบัติอะค่ะ เนี่ยที่พัดบอกว่าเราเริ่มแบบมองออกนอกตัวไง ตอนนั้นนะเรามองออกนอกตัวว่า อืม สถานไม่ ไม่ สถานที่ไม่ปลอดภัยเลย ไม่น่าอยู่เลย ไม่สะดวกสบายเลย เราอยู่บ้านเรานอนห้องแอร์ทุกคืนอะ เรามาอยู่ที่วัด คือมีแต่พัดลม เอ่อ ห้องน้องห้องน้ำอะไรทุกอย่างคือมันไม่สะดวกเลย ก็คือที่วัดน่ะห่างจากบ้านพัดแค่ห้ากิโลอะ พัดสามารถขับรถกลับมานอนที่บ้านได้นะ แต่ว่าตอนที่พัดไปอะ อันนี้คือความ ความตั้งใจของพัดเลยก็คือพัดไปโดยที่แบบ เอ่อ ไปโดยที่แบบว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ขับ เอาขับรถไปไป แต่ว่าทิ้งเจตนาตัวเองก็คือไม่กลับบ้าน ก็คือจะนอนอยู่ที่วัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ปิดวาจา คือไม่มีใครบอกนะ วิไม่ห้าม ท่านก็ไม่ได้เก็บโทรศัพท์ ท่านไม่ได้อะไรเลย เราไปถึงเราปิดวาจา เราไม่คุยกับใคร แล้วเราก็ปฏิบัติ แต่พัดจะบอกให้ว่าวันแรกที่พัดปฏิบัติอะ เอ่อ พัดไม่สามารถจับความรู้สึก พัดไม่สามารถเห็นอาการท้องพองท้องยุบได้อะ แปลกไหม แล้วคนที่คน อ่า อันนี้เล่าให้ฟังนะว่าพัดปฏิบัติมาแบบไหนยังไง คือถ้าคนดูลม ถ้าคนดูลมหายใจเนาะ ก็ ก็ดูลมหายใจปกติ แต่พัดอะ ตอนนั้นคือที่พัดไปปฏิบัติอะ คือทำพองหนอยุบหนอ ซึ่งมันต้องเห็นอาการท้องพองท้องยุบ คือมันต้องเห็นอาการ คือด้วยรู้สึกนะ ไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นด้วยความคิดนะ คนส่วนใหญ่อะเวลาทำพองหนอยุบหนอน่ะ จะเห็นอาการพองยุบด้วยความคิด คือหมายความว่า อ๋อ หายใจเข้าโดยธรรมชาติน่ะ ท้องมันพองอยู่แล้ว หายใจออกอะท้องมันยุบอยู่แล้ว แต่พองยุบจริงๆเวลาที่เราดูอาการมันนะคะ มันต้องไปรู้สึกอาการพองอาการยุบนั้นน่ะ วันแรกที่พัดทำทั้งหมด เอ่อ เจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงนะ พัดไม่เห็นอาการท้องพองท้องยุบนะคะ คือเดินซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แล้วก็พองหนอยุบหนอเนี่ย คือเดินเดินจงกรมได้ แต่เดินจงกรมก็มีฟุ้ง มีอะไรตลอดเวลาคิดสารพัดสงสัยในแนวปฏิบัติมันใช่ไหม คือทุกอย่างอะวันแรกอะมันสงสัยหมดแหละ วิปัสสนาจารย์ท่านก็ ท่านก็ให้ ให้ท่านก็ให้แบบว่า อะไรที่เกิดขึ้นระหว่างที่ปฏิบัติให้ระลึกรู้แล้วก็รู้แค่สักแต่ว่า ที่พัดจะพูดเสมอว่าสักแต่ว่านะ สักแต่ว่าท่านใช้คำพูดว่าอารมณ์ใดที่เกิดขึ้นนะตอนที่ปฏิบัติวันแรกอะเหมือนที่เหมือนพูดกับผู้ปฏิบัติใหม่เลยว่าอารมณ์ใดที่มันเกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติอะ เห็นเห็นอะไรได้ยินเสียงอะไรได้กลิ่นอะไร ร่างกายกระทบกับอะไรใจรู้สึกคิดนึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำหนดไปที่ความรู้สึกนั้นเลยอ่ะวิปัสสนาจารย์ท่านก็บอกอย่างนี้สำหรับผู้เริ่มต้นใช่ไหม เราก็อ่ะทำง่ายๆเพราะท่านบอกง่ายๆไงเราก็ทำง่ายๆ อารมณ์ใดเกิดขึ้นเราก็เอาสติไประลึกรู้อยู่หมดเลย แล้วเสร็จปุ๊บ วันแรก เรารู้สึกท้อใจมากเลย <laughs> เพราะว่าก็จะมีผู้ปฏิบัติพองหนอยุบหนอเขาจะเรียกผู้ปฏิบัติว่าโยคีเนาะโยคีเก่าเนี่ย วิปัสสนาจารย์ก็จะเรียกโยคีเก่ามาสอบอารมณ์ เราก็จะเห็นเอ๊ะทำไมเขาทำอะไรกันอ่ะก็จะมีคนไปนั่งคุยกับวิปัสสนาจารย์อะไรเงี้ยแต่ว่าท่านก็ไม่ได้เรียกเพราะคือผู้ใหม่อ่ะก็จะยังไม่เรียกอยู่แล้วเพราะว่า จะเรียกเมื่อก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติครบ ปฏิบัติครบ แปดชั่วโมงขึ้นไปท่านถึงจะเรียกเราปฏิบัติมันถึงจะมีสภาวะอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วพอ วันนั้นทั้งวันเจ็ดชั่วโมงอะ แค่ดูแค่อาการท้องท้องพองท้องยุบอย่างเดียวอะ พัดมองไม่เห็นนะคะพัดไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเลยไม่ได้รู้สึกเลยว่าอาการท้องพองท้องยุบมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงวิปัสสนาจารย์บอก อ่าถ้าหาพองยุบไม่เจอให้เอามือวางไว้ที่เหนือสะดือสองนิ้วอ่ะหายใจเข้าท้องพองอ่ะทุกคนลองทำดูก็ได้ค่ะเอานิ้ววางไว้ที่เหนือสะดือสองนิ้วหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบอ่ารู้สึกไหมอะไรเงี้ยอ่ะถ้าไม่รู้สึกก็เอามือแตะที่ท้องไว้อย่างเงี้ยแล้วก็หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ คือเราทำตอนที่เอาแตะ อาการพองยุบเราก็เห็นไงแต่พอเราเอามือออกเราไม่เห็นอาการพองยุบอ่ะ เราก็เริ่มท้อใจว่าโอ้มันไม่ได้เลยอ่ะคือคือเราไม่เห็นอ่ะคนอื่นทำไมเขาปฏิบัติกันแล้วเขาเห็นหมดเลยอะไรประมาณเนี้ย พอเสร็จปุ๊บ อ๋อตอนเย็น ก็ตอนเย็นก็ไปบอกวิปัสสนาจารย์ว่า เออหนูมองไม่เห็นอาการท้องยุบเลยค่ะอะไรเงี้ย อาจารย์ก็บอกว่างั้นตอนนอนนอนหงายเนาะนอนหงายเอามือวางเหนือสะดือสองนิ้วแล้วก็หายใจเข้า พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออะไรอย่างเงี้ย คือ วันแรกนะทุกคนแค่ แค่แบบขวาย่าง หนอเนี่ย คือ <laughs> ขวาเนี่ย ขวาย่างเนี่ย ขวาย่างนี่ยกเลยนะ เท้ายกนะ ขวา ขวานี่คือเท้าขวายกเลยนะ ขวา พอเราพูดคำว่าย่างใช่ไหม เท้ามันต้องย่างออกไป ขวา ขวา เท้ายก ขวาย่าง พอสิ้นสุดคำว่าหนอ เท้ามันต้องแตะที่พื้น ซ้าย แบบว่า โอ้ คือกว่าจะกำหนดให้ได้ปัจจุบันขณะน่ะ มันไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน มัน มันไม่ง่ายเลยคือ แต่ด้วยความที่พื้นฐานที่วิปัสสนาจารย์นะ ท่านเน้นเราเรื่องนี้ตลอด คือพัดก็เลยเป็นคนที่กำหนดได้ทันปัจจุบันขณะแบบที่แบบพื้นฐานมันแน่นนะคะ เพราะว่าวิปัสสนาจารย์ท่านไม่ให้ผ่าน คือแค่อาการเดินแบบยกขวาย่าง ย่าง คือจังหวะที่เราย่าง ย่างเนี่ยคือเสียงและอาการของเท้าอ่ะมันต้องเสมอกัน คือทุกอย่างมันต้องได้ปัจจุบันหมดเลย พัดถึง พัดถึงเป็นคนที่สติระลึกรู้กับ อาการทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันทันปัจจุบันขณะ เพราะว่าพัดฝึกมาแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้น จนแบบ อันนี้คือเราได้ เราได้จากการเดินใช่ไหม เราได้จากการเดิน คือเราได้ปัจจุบันจากการเดิน แต่การนั่งอ่ะ เราไม่เห็นอาการพองยุบของท้องอ่ะ เราไม่เห็นอาการท้องพองท้องยุบ จนตอนเย็นน่ะ วิปัสสนาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าให้นอน ให้นอนหงายนะ ให้นอนหงาย แล้วก็เอานิ้ววางไว้เหนือสะดือสองนิ้ว แล้วก็กำหนด อิริยาบถก็คือพองหนอยุบหนอ แล้วก็ให้ดูไปเรื่อยๆ ก็ทำแบบนั้นนะคะ จนหลับไปอ่ะ มันก็ มันก็ยังไม่เห็นพองยุบนะ อ่า มันก็ยังไม่เห็นพองยุบ เดี๋ยวเบรกทักทายแป๊บนึง <laughs> แล้วพอวันรุ่งขึ้นใช่ไหม ต้องตื่นตีสี่ ก็คือไปทำวัดสวดมนต์เช้า ทำวัด ทำวัดเช้ากับพระที่วัด พอเริ่มสวดมนต์ สวดมนต์ไปหนึ่งชั่วโมง ตีสี่ ตีห้าแล้วใช่ไหมคะ อ่า หลวงพ่อก็บอกว่า อ่ะ สวดมนต์เสร็จแล้วให้นั่งสมาธิ ให้นั่งสมาธิ ตามสบาย ตามอัธยาศัย ใครจะเดิน จะนั่งหรืออะไรยังไงก็ได้ อ่า แต่หลวงพ่อก็พานั่งเลยไง ท่านบอก อ่า ตามอัธยาศัยนั่งถึง ใช้เวลาคือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง พัดก็ไม่ได้เดินเนาะ เพราะว่าไม่มีใครเดินไง พอไม่มีใครเดินเราก็ เราก็เลยนั่งเลย ปุ๊บ เราก็เริ่มแบบ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ แม่เจ้าเว้ย <laughs> ทีนี้แหละ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนั้นน่ะ อาการพองยุบพัดคือชัดมาก เห็นอาการพองอาการยุบมันแบบ คือมันรู้เลย เอ้ย กำหนด วิปัสเสียงวิปัสสนาจารย์ก็มาเลย กำหนดให้แม่นๆ กำหนดให้ได้สภาวะให้ทันปัจจุบัน คือ